ต่อให้พี่กรีดหัวใจหนูออกมา มันก็ไม่มีหัวใจนั้นหรอกเพราะหัวใจเนี้ยมันไปอยู่ที่
ที่ไหน
พี่หนุ่มแล้วค่ะ ขอโทษ พี่จูนนะคะ หนูผิดกับพี่ หนูขอโทษ
ดูจะเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ เมื่อตั้มอดีตสามีของจ๊ะโอ๋งามพริ้งได้เผยเรื่องราวความสัมพันธ์ผ่านรายการโหนกระแสกันไปค่ะ หลังก่อนหน้าเนี่ยมันมีคลิปเสียงหลุดออกมากรณีเมื่อได้รู้ว่าอดีตภรรยาไปคบหากับนักร้องดัง ทั้งคู่เนี่ยคุยกันกระหนุงกระหนิงทั้งที่ตนอยู่ข้างๆนอนข้างๆอยู่กับฝ่ายหญิง ซึ่งตั้มก็ยังบอกว่าทรัพย์สินต่างๆที่ทำมาหาได้ร่วมกันมาเนี่ยเป็นชื่อของฝ่ายหญิงทั้งหมดเลยนะ ไม่มีชื่อของตนเลย และตนยังถูกขู่ห้ามเหยียบเข้าไปในบ้าน ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นบ้านของตนด้วยเช่นกัน ในเมื่อวันนี้หย่าร้างกันไปหมดรักกันแล้วก็อยากจะให้แบ่งสินสมรสตามที่ควรจะเป็นล่าสุดค่ะจ๊ะโอ๋อดีตภรรยาของตั้มก็ออกมาชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสนะคะ โดยจ๊ะโอ๋ก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังถึงความสัมพันธ์กับตั้มซึ่งเป็นอดีตสามี ที่เธอบอกว่าคบหากันได้ไม่นานก็ท้องลูกกับเขาเลย ตอนนั้นแล้วก็เลิกรากันไป เธอเนี่ยเลี้ยงลูกเองมา 6-7 ปีกว่าที่เขาจะกลับมา ถ้าจะให้นับเวลาจริงๆก็คบหาอยู่กินกันแค่ 6 ปีเท่านั้นนะคะ ช่วงหลังๆก่อนจะมีข่าวกับนักร้อง ตนก็บอกเขาไปแล้วว่าตนเนี่ยไม่รักเขาแล้วนะ พยายามแยกห้องกันอยู่ ชีวิตประจำวันก็แทบจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน แต่เวลาที่เราบอกว่าเราไม่รักเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพี่ไม่เชื่อหรอก พี่จะกรีดหัวใจหนูออกมาดูว่าในนั้นเนี่ยยังมีพี่อยู่ไหม แต่จ๊ะโอ๋ก็ตอบกลับไปว่าต่อให้พี่กรีดออกมาก็ไม่เจอหัวใจหนูหรอก เพราะหัวใจของหนูมันไปอยู่ที่พี่หนุ่มนักร้องไปแล้ว
หรอก
คุณพูดกับเขาว่าไง
พูดกับว่าถ้าพูดดีๆก็คือหนูไม่ได้รักพี่แล้วนะ
คือพูดกับเขาอย่างเงี้ยนะ
หนูไม่ได้รักพี่แล้ว
บอกหนูไม่รักพี่แล้วนะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกไม่จริงหรอกหนูรักพี่พี่รู้หนูรักพี่พี่อยากจะกรีดหัวใจหนูออกมาจัง
กรีดหัวใจหนูอยากกรีดหัวใจหนูออกมาจัง
ใช่ค่ะหนู
กรีดออกมาทำไม
จะกรีดมาดูว่ายังไงก็มีเขา หนูก็จะพูดว่าต่อให้พี่กรีดหัวใจหนูออกมา มันก็ไม่มีหัวใจนั้นหรอกเพราะหัวใจเนี้ยมันไปอยู่ที่
ที่ไหน
พี่หนุ่มแล้วค่ะ
เขินเลยพี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ คือคุณนี่คุณพูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดค่ะ
คุณพูดอย่างนี้กับเขาเลยเหรอ
อันนี้พูดอันนี้คือในมุมพูดเวลาดีไม่ทะเลาะนะคะถ้าทะเลาะก็จะแบบกูไม่ได้รักมึงกูเกลียดมึงอะ คือเมื่อไหร่มึงจะ เลิกยุ่งกับชีวิตกูสักทีนึงคือพูดแบบนี้มาตลอดค่ะ
ขณะที่จูนอดีตภรรยาของหนุ่มกะลาก็โพสต์ข้อความว่าฝากหนึ่งคำถามค่ะ4 ล้านจะจ่ายกี่โมงขอบคุณค่ะ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามคำถามดังกล่าวถามกับจ๊ะโอ๋ตรงๆด้านจ๊ะโอ๋ก็บอกว่าจะขอเคลียร์ไม่ได้ยื่นฎีกาต่อแล้วและยังไหว้สวยขอโทษจูนก่อนจะจบรายการด้วย
ขอโทษ พี่จูนนะคะ หนูผิดกับพี่ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปหนู ยังไงหนูก็ต้องดิ้นรนถึงแม้วันนี้กลับไปจะไม่มีใครมา สั่งของไม่มีใครมาซื้อของมีแต่คนเกลียด สังคมประณามด่าว่ายังไง หนูก็จะไม่หยุดดิ้นรนเพราะว่า หลักๆของหนูคือหนูต้องการให้ ครอบครัวหนูมีกินหนูเคยลำบากหนูเคยจนมาก่อนหนูจะไม่กลับไปอยู่ในจุดนั้น หนูก็จะดิ้นรนของหนูไปเพื่อลูกเพื่อแม่